สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาดูกัน ร้านไทยได้อะไรมามั่ง <laughs> ไปไอ้ร้านเวียดนาม ไปงานไทยแล้วก็ร้านเวียดนาม โอ้ข้าวของแพงกว่าเดิมเยอะเลยเพื่อนๆ ปีที่แล้ว พวกก๋วยเตี๋ยวกินชามละ8ปีนี้10แพงเพราะอะไร ค่าเช่าแพงเหมือนที่ยายบอกในคลิปนั่นแหละ ล็อกละ1,000 ยูโร ล็อกละ30,700 บาทหนึ่งล็อก ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> แล้วมันมี3 วันเนาะ3 วันเท่าไหร่อ่ะ เป็นแสนค่าเช่าที่เนาะ3 วันเป็นแสน แล้วยายไม่ได้อะไรหรอกไปตอนแรกก็จะไปซื้อทุเรียนอย่างเดียวนะ <laughs> ทุเรียนที่ยายไปวันนั้นกล่องละ23 สามกล่อง60แต่อันนี้สะเขาไม่ลดเขาลดได้สองกล่องสองกล่องสองกล่อง45ลดไป1 ยูโรเนาะไป1 ยูโรเนี่ยแต่เห็นเพื่อนบอกว่าผสมเนี่ยในกลุ่มนะยายซื้อมาด้วยกันเห็นเขากินไปแล้วก็ผสมมาว่าหมอนทองผสมชะนีดูก่อนยังไม่ได้กินนะยายทีเนี้ยได้มาสองกล่องผลสุดท้ายเดินมาอีกเขาก็เลยบอกห้ากล่อง100แล้วเพื่อนยายบอกโอ้ยซื้อไปแล้วเมื่อกี้เขาบอกเอาเพิ่มอีกได้ก็เลยเอาอีกสามกล่อง60เพื่อนยายเขาไปสองยายเอามาหนึ่งก็เท่ากับกล่องนี้ได้20กล่องนี้ได้22 50เนาะก็ได้สามกล่องเหมือนเดิมเนาะสามกล่อง1 กิโลครึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันรสชาติได้ถั่วมากำหนึ่ง8 ยูโรเพื่อนๆคิดไปแล้วกันว่า1 ยูโรมัน36 37 บาท อันนี้8 ยูโรไปลองชิมก่อน เห็นเพื่อนเขาบอกว่าอร่อยเหมือนถั่วไทยเลยถั่วอะไรอ่ะเนี่ยวันก่อนยายเคยซื้อมามันไม่หวาน เพื่อนยายก็บอกว่าซื้อแบบนี้แหละอร่อยเพราะงี้มันไม่หวานมันจืดจืดมันฟอฟอเคยซื้อน่ะ แต่เพื่อนก็บอกว่าอันนี้อร่อยยายก็เลยซื้อมาเดี๋ยวไปตำกินกันนะได้สองรอบนะ8 ยูโร ก็8 ยูโรประมาณ300 บาทนี่แหละเนาะประมาณ200กว่านิดๆ300คูณไปเนาะเงินมันไม่ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเลยไม่รู้เนาะ แล้วก็ได้มะเขือมาอีก มะเขือนี้ก็ 10 ยูโร 360 370 บาท เนี่ยอาหารไทยยายได้มาแค่นี้แหละ ไม่ได้อะไร แล้วก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง แล้วก็ไปร้านแขก เพื่อนก็ซื้อ ยายก็ไม่เคยซื้อหรอก แต่ว่าร้านแขกถูกอยู่ที่งาน กิโลละเท่าไหร่มา 14 15 นี่ยายซื้อมาร้านแขก เพื่อนก็บอกว่ากินไม่หมดก็ห่อห่อไว้ก็เลย เนี่ยประมาณ 7 ยูโร ไม่ใช่ประมาณหรอก 7 ยูโรนิดๆ 6 ยูโร 7 ยูโรนิดๆเนี่ย เขาบอกว่าปุ๊บพากินแล้วก็เหลือก็ห่อไว้ ก็เลยได้ซื้ออีก <laughs> มะละกอมะละกอ ร้านแขกนะคะ เนี่ย ได้มากินส้มตำอีกแล้วยาย โอ้ย กินส้มตำบ่อยๆ ไม่มีกุ้งใส่ <laughs> จะซื้อกุ้งวันนี้ ก็เลยบอก โอ้อาทิตย์หน้าจะไปอีก หยิบกุ้งซื้อมาแล้ว ใส่ตะกร้ามาแล้วอุ้ยไม่มีที่แช่ ไม่มีที่แข็ง แช่แข็ง ตู้แช่ เต็มเต็ม น่าจะหยิบมาสักกิโลหนึ่งเนาะเออลืม มันพอใส่ได้ยุกิโลหนึ่งแต่ว่า อาทิตย์หน้ายายก็จะไปแล้วไงก็เลยไม่ซื้อเนาะอันนี้มาได้ร้านแขกนะ แล้วก็เนี่ยได้พวก เส้นก็เส้นยายไอ้ขนมจีน ขนมจีนยายก็หมดเมื่อวานหมดเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไปก็จะซื้อไปซื้อพวกข้าวพวกอะไรอีกเนาะอันนี้เส้นเล็ก เอาไว้ผัด ผัดไทยผัดอะไรเส้นเล็ก เอ้ามันไม่เหมือนกันนี่นะหยิบผิด อันนี้ เส้นก๋วยเตี๋ยวอ้าวมันอ้าวทำไมมันแตกต่างกัน <laughs> มันก็ เออ400 กรัม 400 กรัมเอาทำไมไอ้อันหนึ่งมันเล็กอันหนึ่งมันใหญ่ ไม่เข้าใจ <laughs> ห่อเล็กห่อใหญ่ เออ ยายไม่เข้าใจ เออ มันคืออะไรทำไมมันน้ำหนักเท่ากัน ไม่เข้าใจหรอกเขาเขียนมันเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละ <laughs> ขนมจีน แป้งนี่เพื่อนก็บอกว่าแป้งอันนี้ทำซาลาเปาเดี๋ยวยายลองดูว่างๆเดี๋ยวว่างก่อนนะเออเขาบอกเดี๋ยวเขาจะให้สูตรมาทำซาลาเปาเดี๋ยวจะลองทำดู เออ แล้วก็ได้ วันนั้นนะเอาแป้งข้าวโพดมา นึกว่ามันเหมือนกัน แป้งข้าวโพดกับแป้งมัน มันไม่เหมือนกันโอ้ยจริง ๆ จะเอาแป้งมันไม่ได้เอาแป้งข้าวโพดก็เลยได้แป้งมันมาห่อนึง เนี่ย เออ ขนมบางอย่างใช้แป้งมันเหรอยายไม่รู้ว่าแป้งมันกับแป้งข้าวโพดมันเหมือนกัน นะ นี่ไปสองร้าน อันนี้น้ำมันหอย น้ำมันหอย แล้วก็ได้น้ำปลามาสองขวด น้ำปลาหมดเนาะ นี่ อันนี้คือไปแบบยายไม่ได้ตั้งใจเนาะร้านเอเชียเนาะร้านเอเชียจริงๆยายจดไว้แล้วว่าจะซื้ออะไรมามั่งอะไรเนี้ยจดไว้แล้วร้านเอเชีย คิดว่าจะไปพร้อมแฟนยายอาทิตย์หน้า วันนี้ที่ตั้งใจไปก็จะไปซื้อทุเรียนร้านเอเชียมันไม่มีทุเรียนไง นั่นแหละ ที่ไปวันนี้ ถ้าเพื่อนไม่ไปยายก็คงไม่ได้ไปหรอก แต่พอดีเอาเพื่อนไปก็เลยได้ไปกับเขา เนี่ย ของแค่นี้นะ หมดไปประมาณเท่าไหร่วะยายคิดดูเมื่อกี้ บวกลบคูณหารเท่าไหร่อะ4,000เฮ้ย ไม่ใช่4,000ที่5,000 5,400 บาท เนี่ยอยากจะให้ดูเด้อ ของ นี่ แค่นี้รองเท้าไอ้ท้านี่เพื่อนก็ให้มา เนี่ยนะ5,400 บาทแค่นี้นะ100หมดไป150 ยูโรอ่ะตีซะ150 ยูโรเนี่ย เนี่ย เพื่อนเขาให้อันนี้ยายมา ส้มตำแห้ง <laughs> ส้มตำแห้งของ ไปสอยดาวเขาไปสอยดาววันนั้นงานไทยวันนั้นสอยดาวก็ได้มาเยอะเลยมันได้มานี่มาเยอะเลยเขาก็บอกว่า ให้ยายมาลองชิมดูยายพูดถึงเนี่ยมะละกอนี่โอ้ตอนแรกพูดถึงมะละกอเนี่ยถ้ายายกินไม่หมดเดี๋ยวลองทำดูปีหน้า เขาบอกว่ามะละกอ ขูดๆแล้วตากแห้งแล้วมาตำมันเหมือนเดิมเนี่ยยายจะลองทำดูไหมว่าเนี่ยลองเวลายายเนี่ยมันจะตำกินหมด คนเดียวเนาะแต่ยายจะลองสับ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 แล้วขูดอ่ะ แล้วลองตากดูดิ <laughs> ลองไปแช่ดูว่ามันเหมือนเดิมไหม ไม่ทำดีกว่าเพราะมันแพงเนาะไม่อยากเลยอย่าไปลองที่เมืองไทยดีกว่า พยายามกินให้หมด ส้มตำส้มตำส้มตำเด้อจีนี่เอ้าส้มตำอะไรล่ะตำถั่วอีก โอ้ย ตำถั่วตำกินเดี๋ยวนี้เลยหิวไปกินไปโน่นกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวพอของกินเยอะแยะไม่ไหวมันแพงเพื่อนๆไปอะไรกินอะไรก่อนนะเนี่ย อันนี้ได้มาร้านแขกอันนี้ก็จะกิน อันนี้ก็จะกิน อันนี้ก็จะกินนะกินอะไรก่อนเพื่อนๆต้องกินให้คุ้มเด้อซื้อมาแพง กินให้คุ้มซื้อมาแพงเนาะ มา แช่ก่อน มาก่อนอื่นนี่ฉันเดี๋ยวยายจะพากินทุเรียนก่อนก่อนอื่นเลิกกินทุเรียนเสร็จแล้วจะกินส้มตำถั่ววันนี้ไม่เข้าสวนวันนี้ขอกินก่อนเด้อไปเพื่อนๆ 5,400 บาทประมาณเนี่ยหมดไปเนาะไป แค่นี้แหละเดี๋ยวยายพากินทุเรียนก่อนพาเก็บของเข้าตู้ก่อนเดี๋ยวจะพาชิมทุเรียนกินทุเรียนเสร็จแล้วกินส้มตำโอ้ย bye bye คิดถึงคิดถึง <laughs> เดี๋ยวมากินทุเรียนกันเด้อ เห็นเพื่อนๆก็บอกมันผสมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน